ไอ้วอวอวอเรียกอะไรวะเออห้าหนึ่งหกสองพี่ต้องซื้อสเปชใช่ไหมสติไม่น่าจะได้เวลามันสติได้ก็ได้ตำรวจเจอยังอ่ะพี่ตำรวจได้ยินบอกอยู่ไหมยังไม่ได้ยินนะคิมซีมตำรวจถมเคสนี้อยู่ตำรวจถ่มเคสบ้านมันอยู่ต่อเลยมันไม่แรงอยู่มันลงบ้าแบบแทงมันลงเตียงบ้านแล้ อะไรนะอะไรนะอะไรนะเอะไรนะอะไรนะอะไรนะถ้าเจอรจอยู่เสียลยเพราะว่าตำรวจถมเลยไวจริงบ้านพี่เลยบ้านอะไรนะอะไรนะส่งเทสเลยอห้าห้าันจี่เยกคเลยนี่อะไรวะเนี่ย

จอจากคนจีนมาแ่อีนิฟาทึ่งาบเบอร์สงมาสอร์ค้ามีนีไมกัมาบบแดพอเห็นสาราไม่รอไม่เลิกหันี้วกี่ไม่ดัดแบบารษฐีอาจารงมา่าเราไว้้องนำเงิงขับกจงเสาพังยับเกิงสาวสาเรียกรองไัก่งไอเพี้ยเพลงอะไรวะน่ะมันกลับล้เส้นเปนเนอเโเลกอะาสนเก่าเ้นใหม่ของส่เส้นอุตสาหกรรม จบหนึ่งพี่ทางไปโพสต์ไลน์อ่ะเอ๊ะทางไปทางไหนย่สว <ives> ัสดีครับสวัสดีพี่สวัสดีครับพี่พี่เป้าสวัสดีครับน่าจะขึ้นสามล้านนะพี่